ก็มาฟังคลิปเสียง KTM Duke 200 โดยรวมครับ เล่มทะเบียนครบ ภาษีไม่ขาด มาฟังคลิปเสียง เรือนไมล์เสียนะครับ แต่ชุดไฟใช้ใช้ได้หมดปกติ แค่ไมล์ไม่ขึ้น มาฟังเสียงเครื่องนะ เครื่องไม่เยิ้มนะ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ อันนี้ไฟสูง ไฟเลี้ยว แต่ ก็รอบหลัง